ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบจะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีค่ะ พูดถึงซีรีส์ที่แบบหลายคนยกให้เป็นผลงานชิ้นเอกตลอดกาลเลยเนี่ย ชื่อของ Breaking Bad ต้องมาเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่ทรงอิทธิพลมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ มาเจาะลึกเรื่องราวอันซับซ้อนนี้กัน โดยดูจากบทสรุป Breaking Bad มหากาพย์ครูเคมีสู่ราชาโลกมืดเนี่ยนะคะ เพื่อจะทำความเข้าใจการเดินทางของวอลเตอร์ไวท์ที่มันทั้ง โอ้โห น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน
ๆ ครับผม
เป้าหมายเราก็คืออยากจะมองให้ลึกลงไปหน่อยว่า เขาเปลี่ยนจากครูเคมีแสนดี ไปเป็นไฮเซนเบิร์กตัวตนในโลกมืดได้ยังไง แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงยังแบบโดนใจคนดูอยู่ตลอด
อืม ครับ
เรื่องมันเริ่มง่ายๆเลยนะคะ ครูเคมีมัธยมวอลเตอร์ไวท์เนี่ยรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ครับผม
ก็เลยคิดว่าเออต้องหาเงินเพื่อครอบครัว เลยหันไปร่วมมือกับอดีตลูกศิษย์เจสซี่พิงค์แมนเริ่มผลิตยาเสพติด
ใช่ครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันดูเหมือนเจตนาดีมากๆเลย คือทำเพื่อครอบครัวจริง ๆ แต่พอวอลเตอร์เริ่มทำไอตัวยาไอซ์สีฟ้า หรือ blue meth ที่มันบริสุทธิ์มากๆ จนแบบเป็นที่เลื่องลือ แล้วก็สร้างตัวตนไฮเซนเบิร์กขึ้นมาเนี่ย แรงจูงใจมันก็เริ่มซับซ้อนขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว
มีอะไรเข้ามาอีกคะ
ก็มีเรื่องอำนาจ มีเรื่องอีโก้ส่วนตัว แล้วก็บางทีอาจจะเป็นการชดเชยความรู้สึกที่ตัวเองไร้ค่ามาตลอดชีวิตก็ได้นะครับ
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ ความรู้สึกไร้ค่า มันอาจจะไปผูกกับปมเก่าๆของเขา แล้วพอมาอยู่ในโลกมืด ได้รับการยอมรับ มันเลยรู้สึกดี
เป็นไปได้ครับ และที่สำคัญคือมีตัวละครแฮงค์ชาเลเดอร์ ซึ่งเป็นน้องเขยทำงานเป็น DEA ตำรวจปราบยาเสพติด
ค่ะ
คอยไล่ล่าไฮเซนเบิร์ก โดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นพี่เขยตัวเอง
ใช่ครับ มันเลยเป็นความขัดแย้งที่แบบลุ้นมาก
แล้วแรงจูงใจของวอเตอร์ก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปอลามังกาพ่อค้ายาใหญ่
ฉากนั้นเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ คือไม่ได้แค่ป้องกันตัวแล้ว แต่เหมือนวอลเตอร์เริ่มสัมผัสถึงอำนาจ แล้วอาจจะแอบชอบมันด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ ตรงนั้นแหละที่แบบจุดติดเลย แล้วมันก็นำพาเขาไปสู่วงการที่ใหญ่ขึ้นไปอีก
ก็เลยไปเจอกัสฟริง
ใช่ครับกัสตาโว กัส ฟริงเจ้าพ่อขายยาที่แบบโคตรนิ่ง โคตรเย็นแล้วก็ฉลาดมากๆ เจ้าของร้านไก่ทอด Los Pollos Hermanos ที่ใช้บังหน้า แล้วก็มีตัวละครอื่นเข้ามาอย่างซอลกูดแมนทนายแสบ
ค่ะ กับไมค์เออร์แมนทารัลมือขวาของกัส
ๆ ใช่ครับ คราวนี้คือเข้าสู่โลกมืออาชีพเต็มตัวแล้ว
ความสัมพันธ์ระหว่างวอลเตอร์กับกัสนี่ตึงเครียดมากเลยนะคะ เหมือนสงครามเย็นเลยอะ
ใช่ครับ มันคือการปะทะกันของสองอัจฉริยะ วอลเตอร์ก็ทะนงในฝีมือการทำยาของตัวเอง กัสก็ต้องการควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จ
ไม่มีใครยอมใครเลย
ครับผม ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่การสร้างซูเปอร์แลบที่ผลิตยาได้แบบมหาศาล แล้วก็ไปถึงจุดไคลแม็กซ์ในตอน Face Off
ตอนที่วอลเตอร์วางแผนฆ่ากัสด้วยระเบิด โอ้โห แผนซับซ้อนมาก
ใช่ครับ แล้วพอทำสำเร็จคำพูดติดปากของเขาคือ I won ฉันชนะ
เหมือนประกาศเลยว่าตอนนี้ฉันคือราชาแล้วนะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ชัยชนะของเขามันก็ตามมาด้วยราคาที่ต้องจ่าย
แพงมากด้วยใช่ไหมคะ
แพงมากครับ คือพอกัสตายวอลเตอร์ขึ้นสู่อำนาจสูงสุดก็จริง แต่ชีวิตส่วนตัวเริ่มพัง ความสัมพันธ์กับเจสซี่ กับสกายเลอร์ภรรยาของเขาคือพังหมดเลย
มันเหมือนกับว่ายิ่งทะเยอทะยานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเสียสละสิ่งรอบตัวไปมากเท่านั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นคำถามใหญ่ของเรื่องเลย และจุดแตกหักจริง ๆ ก็มาถึงตอนที่แฮงค์ไปเจอหนังสือ Leaves of Grass
โดยบังเอิญมาก ๆ
ใช่ครับ แล้วมันมีลายเซ็นที่เชื่อมโยงวอลเตอร์กับไฮเซนเบิร์กได้
แล้วก็นำไปสู่ฉากเผชิญหน้า ดวลปืนกันกลางทะเลทรายตอนออซิมันเดียส อันนั้นคือแบบบีบคั้นหัวใจสุด
ใช่ครับ โศกนาฏกรรมเลย แฮงค์ตาย เงินโดนขโมย เจสซี่โดนจับไป วอลเตอร์นี่คือเหมือนเสียทุกอย่างไปในวันเดียวเลย
ๆ แล้วเขาก็หนีไป
ครับ หนีไปซ่อนตัว แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับมา
กลับมาเพื่ออะไรคะ ล้างแค้น จัดการเรื่องเงิน
อาจจะทั้งหมดเลยครับ ล้างแค้นแก๊งนีโอนาซีที่ฆ่าแฮงค์ทรมานเจสซี่ จัดการเรื่องเงินให้ครอบครัว แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันเหมือนเป็นการพยายามครั้งสุดท้ายที่จะควบคุมโชคชะตาตัวเอง แล้วก็อาจจะไถ่บาปในแบบของเขา โดยเฉพาะกับเจสซี่
ฉากสุดท้ายนี่คือทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ การใช้ปืนกลอัตโนมัติที่ทำเองถล่มแก๊งจนหมด
แล้วก็ช่วยเจสซี่ออกมา
ใช่ครับ แล้วการมองหน้ากันครั้งสุดท้าย โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ก่อนที่วอลเตอร์ที่เจ็บหนักจะเดินเข้าไปในห้องแลบที่เหมือนเป็นจุดกำเนิดของไฮเซนเบิร์ก แล้วก็ล้มลงตรงนั้น
ใช่ครับ ก็เป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบมาก
สรุปแล้วเรื่องนี้มันคือ โศกนาฏกรรมจริง ๆ เนาะของคนที่เริ่มจากเจตนาดี อยากช่วยครอบครัว
ครับ แต่สุดท้ายก็ถูกอัตตาตัวเอง ความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี แม้ว่ามันจะผิดกฎหมายก็ตาม กลืนกินจนทำลายทุกอย่างไปหมดเลย
คำสารภาพสุดท้ายของเขาที่ว่า ผมทำไปเพื่อตัวเอง ผมชอบมัน ผมเก่งในเรื่องนี้ มันเหมือนเป็นการยอมรับความจริงในใจเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือแก่นของเรื่องเลย เป็นบทสรุปที่ส่งพลังมาก
มันทำให้เราคิดเหมือนกันนะคะว่า เออเส้นทางสู่ความพินาศเนี่ย บางทีมันก็เริ่มจากสิ่งดีๆ นี่แหละ
ถูกต้องครับ แล้วก็พลังของอีโก้ถ้าควบคุมไม่อยู่ มันทำลายล้างได้ขนาดไหน เรื่องนี้ทิ้งคำถามไว้ให้คิดเยอะเลยครับ ว่าการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเรา หรือการเปลี่ยนแปลงในตัวเรามันพาเราไปสู่จุดจบแบบไหนได้บ้าง